ถ้าพูดถึงอนิเมะที่ตอนแรกเนี่ยดูจะไปไม่รอด แต่ยังมีแฟนคลับเหนียวแน่นอยู่ในซีซั่นนี้ คงจะไม่พ้นเรื่องสร้างสถานะผิดปกติอนิเมะงานเผาที่ต้องบอกว่าเกือบหลับ แต่ยังกลับมาได้ด้วยความที่เป้าหมายการแก้แค้นเทพธิดาของพระเอกเนี่ยยังคงมั่นคง ฉากต่อสู้ที่ไม่พล่ามเยอะบวกเป็นบวกปะทะเป็นปะทะแต่ถึงเวลาที่ต้องใช้สมองพระเอกเราเนี่ยก็เหลี่ยมเอาเรื่องและที่สำคัญก็คือนางเอกของเรื่องอย่างเซรัสที่ช่างโดดเด่นซะเหลือเกิน เพราะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น น้องยังคงสวยอยู่เสมอ ชนิดที่ว่างานเผาเนี่ยทำได้ทั้งเรื่องเลยยกเว้นแค่น้องไว้คนเดียว ทั้งหมดเนี้ยก็ทำให้แฟนๆ พอจะมองข้ามเรื่องงานเผาในช่วงแรกๆ แล้วก็ enjoy กับอนิเมะสังเกตจากยอดวิวใน Muse Thailand ที่ถือว่ายังคงอยู่ในระดับที่น่าพอใจ แต่ช่วงหลังๆเนี่ยผมรู้สึกว่างานมันจะดีขึ้นนะ ไม่แน่ใจว่าเป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรก หรือว่าทางสตูดิโอเนี่ยเพิ่งรู้ตัวว่านี่เราได้ของดีมานะเว้ยและแอบไปแก้ไขเพิ่มเติมมา เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องสนับสนุนของถูกลิขสิทธิ์กันเยอะๆนะครับสตูดิโอจะได้มี feedback ดีๆ และจะได้งบในการทำเยอะขึ้นภาพเผาๆที่เราไม่ชอบเนี่ยมันจะได้น้อยลงแม้กระทั่งน้องเซรัสที่สวยอยู่แล้วก็อาจจะสวยมากกว่านี้ก็ได้นะ